วันนี้มาทำ LPG Treatment นะครบ 3 รอบแล้ว 3 ครั้ง ก็ที่บอกว่า LPG Treatment เนี่ยก็คือเป็นการทำ Treatment ลดไขมันสลายเซลลูไลท์นะโดยวิธีธรรมชาติ ซึ่งตัวเครื่องเนี่ยด้านหลังแบบนี้นะ ตัวเครื่อง LPG เนี่ยเขาเป็นของฝรั่งเศสมาจากฝรั่งเศส ก็คือได้ FDA จากอเมริกา แล้วก็ผ่านอย.ไทยด้วย ก็แบบเป็นการสลายไขมัน แล้วก็เซลลูไลท์ตามธรรมชาติ ไม่มีฉีด ไม่มีเจาะ ไม่มีสารเคมี
อันนี้เป็นภายในห้องที่ทำทรีทเมนต์นะคะ เขาก็มีเตียงทำความสะอาด cleaning ทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยนะช่วงนี้นะคะ นี่สะอาดสะอ้าน ตัวนี้คือเครื่อง LPG แล้วเขาก็จะมีพวกผลิตภัณฑ์สกินแคร์สำหรับ ที่ดูแลผิวตัวนี้ด้วยเป็นออร์แกนิกเป็น natural ก็เวลามาทำนี่นะ นี่เขาก็จะมีกระเป๋าข้างในเขามีชุดให้เราเปลี่ยน โดยชุดนะคะ นี่เขาก็ชุดเขาจะเป็นชุด เหมือนชุดอะไรอ่ะ เป็นชุด คล้ายๆคือถุงน่องแบบหนาใส่คือแบบเป็นชุดหมีทั้งตัวเลย นี่ ยาวๆ ปิดแขนปิดขาใส่แล้วไม่ต้องอายไม่ต้องโป๊อย่ามาใส่ก่อนนะ
ก็อันนี้เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว ตอนทำเขามีชุดให้ใส่ นี่เป็นชุดแบบ ตะข่ายแขนยาวแล้ว
เป็นขายาวแบบนี้
ก็ชุดตะข่ายนี่คือเขาก็จะเป็นชุดสำหรับใส่ทำทรีทเมนต์เนาะตัวเครื่องก็เวลาทำจะไม่สัมผัสกับผิวโดยตรง เดี๋ยวไปดูผลวันนี้กันนะ
แล้วก็มาเลือกว่าจะทำส่วนไหนของนิ้งเลือกทำหน้าท้องแล้วก็ต้นขาทั้งสองข้าง เลือกเสร็จแล้ว ตัวเครื่องเขาก็จะ นี่หมุนมาบอกว่าทำส่วนไหนก่อนตามที่เราเลือกอันนี้ส่วนแรกนะ ก็จะทำตรงช่วง เอวด้านหลังก่อนนี่ก็คือตอนระหว่างทำที่เราใส่ชุด แล้วก็ทำหน้าท้อง นี่เลยเครื่องก็จะทำนวดไปมา ต้นขา นี่ค่ะ ต้นขา ตัวนี้ขาด้านใน
ก็หลังจากที่วันนี้ได้ทำมาครบ 3 ครั้งแล้วเนี่ย จากเบื้องต้นเนี่ยคือตัวไขมันตัวของตัวเองอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็มีนะตรงที่เยอะๆคือตัวต้นขาเนี่ยเซลลูไลท์ต้นขาเยอะ แล้วก็คือผิวที่หย่อนคล้อยแล้วก็ไม่กระชับเนี่ยหลังจากที่ทำไปเนี่ยก็ที่รู้สึกได้เลยก็คือตัวผิวเนี่ยรู้สึกกระชับแล้วก็เรียบเนียนขึ้น เพราะว่าเขาเหมือนเป็นการทำทรีทเมนท์ที่เหมือนเป็นการไปจัดเรียงไขมันนะให้เขาแบบอยู่ถูกเป็นระเบียบ มันก็เลยไม่ตะปุ่มตะป่ำเรียบเนียนขึ้น ชอบนะ happy กับการมาทำตอนระหว่างทำก็รู้สึกสบายๆ ไม่มีเจ็บ ไม่มีอะไรเหมือนเป็นการนวดธรรมดาสบายตัวดี ก็ถ้าใครสนใจอยากจะลดไขมันลดเซลลูไลท์ตามแบบธรรมชาติแนะนำเลยนะคะ ลองมาดูนะ LPG Treatment ค่ะ